ย กอดทั้งคืนเลยไม่พอไง
ไม่พอ จุ๊บก่อนค่อยไป
เฮ้ย
เออ โทษที ไม่รู้ว่าจุบกันอยู่ แม่ให้ตามกินข้าวอ่ะ
โอ้ยพี่กอน อย่าบอกพ่อแม่นะ
เออ ไม่บอกหรอก พ่อ ไอ้กันมันใจแตก
โอ้ย ไอโยธามึงอยากได้พี่สาวปะ ไม่เอาแล้วกูยกให้
ไว้เดี๋ยวหนูกลับมาหาใหม่นะแม่
ดูแลตัวเองดีๆนะลูก เราก็กินข้าวกินปลาให้มันครบทุกมื้อให้ตรงเวลาด้วยล่ะ
ครับ กันนะเดี๋ยว <laughs> พ่อมาด้วย
ส่งน้องหน่อยลูกมา
เอา เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โหอะไรวะ มีน้องคนเดียวก็รักน้องมากๆเลยดิกอย
รักดิแต่ รักห่างๆก็ได้ปะ
โยธา มาให้แม่กอดหน่อยสิลูกมา
เอาเร็วๆดิจะดีละ
มาเร็ว
ขอบคุณนะครับ
แม่ต่างหากต้องเป็นฝ่ายขอบคุณ ถึงลูกแม่เนี่ยจะดื้อมาก ยังไงแม่ก็ฝากดูแลหน่อยนะ
ได้เลยครับ หายห่วงได้เลยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แม่ไม่รู้อะไรซะแล้ว จริงๆแล้วอ่ะ ผมต่างหากต้องเป็นคนดูแลโยธา
หน้าอย่างนี้เนี่ยนะดูแลใครเป็นด้วย ทุกวันนี้ยังเดินสะดุดอยู่เลย
โอ้โหพ่ออ่ะหมดเท่เลยเนี่ย
ไป รีบออกเดินทางกันดีกว่าเดี๋ยวจะถึงกรุงเทพมืดค่ำซะก่อน
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ